สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกคือเก่าละจ้า ทั้งมื้อนี่ก็สิเป็นข่าวของเจนนี่ โอ้ย ถ้าเว้าไปก็ส่ำเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะ เป็นหยังคือต้องเผชิญปัญหามากมาย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ฮ้อนแต่สิได้ดีก็มีปัญหานู่นนี่นั่น เข้ามาอยู่บ่จบบ่สิ้น รอบแรกเลยหลังจากที่ดังมาก็มีปัญหา เรื่องไอ้ เอ่อ คนที่มาร้องคู่กับน้องสาวเนาะ นั่นเนาะก็ไปแล้วรอบหนึ่ง บัดนี้ก็มาดราม่าเรื่องบ่ใช้หนี้ เออ แต่เรื่องบ่ใช้หนี้ก็เห็นใจนะ เพราะมันเป็นหนี้หลาย มันเป็นหนี้หลายเจ้าแล้วมันเป็นหนี้ตั้งแต่ก่อนดัง มันเป็นหนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยลางสิ่งลางอย่าง ลูกเต้าก็บ่ได้รู้นำแม่ดอกว่าผู้เป็นแม่ไปเฮ็ดอิหยังมา ในความเข้าใจของเจนนี่รู้อยู่ดอกว่าประมาณว่าใช้หนี้หมดแล้วหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วบ่รู้ว่าแม่ไปเอามาใหม่เอามาเก่าหรือว่ายังไงบ่ทันรู้ เออ แต่ก็ได้ออกออกรายการไปแล้วก็มาเป็นดราม่าตอนนั้นก็ยอมรับว่ายังติดตามเจนนี่ยังได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจอยู่ว่าให้สู้ๆเพราะว่าคนเฮาเนาะ มันบ่รู้เรื่องของคนอื่นล้านเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็รู้ตามข่าวนำเสนอตามข่าวที่โจมตีไปเนาะ แต่ความสามารถน้องก็คือล้นเหลือ เสร็จแล้วก็มาข่าวกับอ่าเด็กน้อยในวงอ่าที่เว้าทำนองว่าเป็น เป็นเป็นเป็นสัญญาทาส แต่จริงๆตามที่ความรู้สึกของหนูนะขึ้นไปร้องเพลงเพลงเดียวได้เงินห้าร้อยบุญหัวละค่ะ เก็บบักพริกตากแดดแมบๆได้อยู่ร้อยกว่าบาทก็ยังเอากันอยู่ตั้งเยอะแยะเฮ็ดงานทั้งมื้องกๆๆๆสองร้อยห้าสิบก็ยังเอาพี่น้อง มันมันบ่ร้องร้องเพลงเพลงเดียวห้าถึงสิบนาทีนี่มันไม่ได้นานเลยนะ มันบ่ได้โดนเลยพี่น้อง แป๊บเดียวได้เงินมาถือว่าได้คุ้มนะ แล้วถามว่าปั้นเด็ก มันบ่แม่นปั้นง่ายๆกว่าเด็กน้อยนั่นสิมีชื่อเสียงบัดนี้การที่ว่าเฮ็ดเพลงให้คนคนหนึ่งเฮ็ดเพลงหยังมันมีค่าโปรโมตค่าเฮ็ดเพลงค่านั้นค่านี้ยิบย่อยบ่ได้ไปคิดเอาแต่ค่ารายได้ของเขาค่ารายจ่ายบ่คิด อันนี้ก็คือเขายังเข้าข้างเจนนี่อยู่หลังจากมีข่าวอันนี้เพราะว่าเข้าใจในมุมมองของผู้ผลิตเนาะพี่น้อง เออ บัดทีนี้อ่าจบเรื่องดราม่าเด็กน้อยฮ้อนแต่ว่าสิดีฮ้อนแต่สิดี ก็มีข่าวดราม่าอันอ่า อันนี้ก็บ่บ่บ่อยากเว้าถึงพาดพิงถึงพ่อเนาะที่ว่าข่าวพร้อมตั้งแต่ทวงหนี้ทวงหยัง มีพ่ออีกที่ว่าช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง มีการบ่เข้าใจกันมีการ เอ่อทะเลาะกันมันก็เป็นธรรมดาของครอบครัว นั่นแหละ อาจสิมีเข้าใจกันบ่เข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นเอ่อคล้ายๆว่าเขาเป็นคนของสื่อเนาะ บัดเมื่อกี้ล่าสุดนี่จะเป็นดราม่าเกี่ยวกับลูกสาวเกี่ยวกับน้องยูจินก็คือบ่อยากให้ผู้ใดจับนี่เนาะก็เลยเป็นดราม่า อันนี้ก็เป็นดราม่ามาอีกอ่ะก็จบไปแล้ว บัดนี้ก็มาเจออีกไอ้ที่โพสต์มื้อเช้านี่ตาเหลือโตนตาเหลือโตนพี่น้อง ตอนแรกเห็นก็โอ๊ย ผู้ใดอีกน้อบัดนี้ เออผู้ใดอีกน้อลางเทื่อก็สิโตนเนาะ เห็นเขาเว้าทำนองว่าโดนรีดไถทำนองว่าหยังซี้ก็เหลือโตนคิดไปคิดมาเออเห็นตั้งแต่ว่าเขารถล้มไอ้รถคว่ำกับลูกอิหยังสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันซุมื้อ ลางเทื่อก็ไข้หนาวก็ต้องขึ้นเวทีตามสัญญาจ้างเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้พอเห็นแล้ว ก็อึนอยู่สตันอยู่ตอนที่เห็นตอนแรกๆเลยที่ว่ามีการไลฟ์โพสต์แล้วก็มีเอ่อ ยิวที่เป็นสามีของเจนนี่ก็ออกมาโพสต์อีกทำนองว่าเหลือโตนเมีย บัดนี้ก็เอ่อ จนฮอดยามแลงจนฮอดได้การมีการไลฟ์กินข้าว ยิวเหมือนกับว่าร้องไห้แล้วก็เจนนี่เหมือนกับว่าร้องไห้ไปนำไลฟ์สดไปนำก็มีการตัดตอนไปเรื่อยๆ ก็บ่ได้ไล่เบิ่งปานใดแต่ว่ามันก็ขึ้นเต็มหน้าฟีดเลยพี่น้อง จนกระทั่งชาว TikTok ชาวโซเชียลเฮานี่ โยงประเด็นไปหาแม่ของเจนนี่ เออโยงประเด็นไปหาแม่ของเจนนี่ ว่าคล้ายๆว่าเป็น คนที่เว้าถึง เป็นแม่ของเจนนี่หรือเปล่า อ่ามีชาวโซเชียลละ ลางคน มีการคอมเมนต์ว่าเจอแม่เจนนี่ อยู่ที่บ่อนปอยเปตอันนี้จริงบ่จริงไม่รู้นะแต่มีในคอมเมนต์ มีในคอมเมนต์ เออแล้วก็เห็นบอกว่า ว่าติดการพนันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเพราะว่าเจนนี่เขาไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้ก็คือไล่อ่านในคอมเมนต์ บัดที่นี่ เห็นทางเจนนี่ออกมาเว้าทำนองว่า ปีหกหกได้ใช้หนี้ไปแล้วให้ห้าล้าน แม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดนะต้นปีอีกเจ็ดล้าน แล้วก็รอบนี้ก็คือ อีกห้าล้านรวมเป็นสิบเจ็ดล้านและทางเจนนี่ได้มีการฮ้องไห้ประมาณว่าเงินที่เก็บ ไว้ เออมันมันมันเริ่มมีน้อยแล้ว จำเป็นที่จะต้องขายบ้าน ที่ซื้อไว้เป็นทรัพย์สินของลูกสาวก็คือน้องยูจิน ป๊าด นี่ทำให้คนมุ่งเป้าไปที่แม่ของเจนนี่เลย คิดว่าเด้พี่น้องคิดว่า เพราะว่ามันบ่มีไผที่สามารถเฮ็ดให้เจนนี่สามารถเสียเงินสิบเจ็ดล้านเพื่อคนคนนั้นได้ ถ้าบ่แม่นแม่ บัดนี้หลายคนมีการสอบถามประมาณว่าเงินแล้วเงินของน้องเจนนี่ก็คือลิลลี่ล่ะ อยู่ไส ถ้าเป็นแม่จริงก็แสดงว่าเงินที่ลิลลี่ได้ฝากแม่ไว้ โอ้โหเฮ็ดงานมาตั้งแต่กี่ปีพี่น้อง ฝากแม่ไว้ก็คือหมด บ่มีหยังเหลือ แต่ต้องไปเบิ่งว่าหลังจากที่เป็นดราม่ามาแล้ว หวยจะไปออกที่ใคร เพราะว่าตอนนี้โซเชียลพุ่งประเด็นไปที่แม่ของเจนนี่ หลายคนบอกว่าเงินของลิลลี่ป่านนี้หมดแล้ว หมดแล้ว ถ้าว่าหมดแล้วนี่บ่ลามมาฮอดเจนนี่ที่ต้องไปใช้หนี้ใช้สินให้ แต่เจนนี่ตัดสินใจถูกนะรอบนี้ตัดสินใจที่จะโพสต์ออกมา ทำไมถ้าหลังจากมีปัญหาหรือมีการมีหนี้สินเพิ่มเติมอีก ก็จะต้องใช้หนี้อ่าใช้ชื่อของเจนนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คล้ายๆว่าก็คงจะสร้างความเดือดร้อนไปเรื่อยๆ แล้วก็โดนสังคมต่อว่าประณามเหมือนตอนสมัยก่อนนู้น ลางเทื่อก็ได้ชีวิตของคนคนหนึ่งมันบ่น่าจะเจอมรสุมอิหยังมากมายขนาดเนี้ย ทั้งๆที่น้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถ เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ <sighs> แต่สมัยก่อนการที่สัมภาษณ์ข่าวการที่เป็นหยังต้องเข้าใจว่าเด็กบ่ได้มีกระบวนการการคิดที่รอบคอบเหมือนผู้ใหญ่ แล้วเขาก็เป็นคนที่จัดตั้งค่ายจัดตั้งอิหยังขึ้นมาเอง ดังด้วยตัวเอง ถีบตัวเองขึ้นมาจนฮอดทุกวันนี้ จนเดี๋ยวนี้ก็ยังเว้าอยู่เหมือนเดิมว่าเหลือโตน สงสารนั่นแหละพี่น้อง สงสาร กี่เทื่อกี่เทื่อที่เห็นนางแบบไลฟ์สดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็พยายามเข้มแข็งอ่ะ มันสงสารแหม กี่เทื่อกี่เทื่อแล้วก็แบบว่าคล้ายๆโดนคนที่ไว้ใจโดนคนที่ให้ใจเนี่ยหักหลัง ก็บ่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าเป็นแม่ของเจนนี่จริง เป็นหยังคือบ่เห็นใจลูก ลูกต้องเฮ็ดงานขนาดไหน ตอนเช้าไลฟ์สดขายของ ตอนเย็นขึ้นคอนเสิร์ต กว่าสิเลิกกว่าสิกลับมา กินอยู่นอนยังไง เฮ็ดงานแทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมั้งตามที่ข้อยเห็นที่ว่า มีการไลฟ์สด มีการเทิงขายของเป็นพรีเซนเตอร์เฮ็ดงาน คือทำงานตัวเป็นเกลียวจริง ๆ นะ เออมีการรับหนัง มีการ คือแบบทำทุกอย่างอะ เฮ็ดทุกอย่าง เฮ้ย บัดนี้ก็หวังว่าหลังจากที่มีดราม่าเนี่ย งานน้องจะปัง กระแสสังคมสิเป็นพลังบวกให้กับน้องเจนนี่ สิเป็นพลังบวกให้กับเจนนี่ ในการให้ผู้ว่าจ้างหันมาสนใจแล้วก็จ้างงานน้อง ใช่ว่า เงินเก็บอาจจะพอมี แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายก็มีเหมือนกัน ก็ขอให้งานน้องหลังจากนี้ปังๆไปเลย ดังไปเลย แล้วก็สิยังติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังตามดูไลฟ์สดตามดูอิหยังของน้องอยู่เหมือนเดิม เนาะก็คือสิเป็นคนตามเบิ่งเงียบๆไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามผลงานติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด สิเว้ากี่เทื่อสิเว้ากี่เทื่อก็ยัง เข้าข้างเจนนี่อยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่ต้นยันจบ เนาะ